วันนี้จะแพ็คของส่งนะคะ ก่อนอื่นเราต้องปิดหน้าดินนะคะ ด้วยทิชชู่ แล้วก็อุดไว้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ถุงพลาสติกครอบ แต่ก่อนครอบก็มีทิชชู่หนาๆอีกอันซับก้นมันนะคะ แล้วก็รองด้วยกระดาษแข็ง กันน้ำออกมานะคะ จากนั้นก็ใช้ถุงพลาสติกหรือว่าอาจจะเป็น กันกระแทกก็ได้นะคะ ห่อไว้เลย แล้วก็ ซีลอีกครั้งให้แน่นด้วยเทปใสหรือว่ากระดาษกาวหรือว่าเนี่ยเทปปิดอะไรนี่นะคะ ปิดให้แน่นนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ตัวนี้ครอบครอบลงไปแบบนี้นะคะ ซึ่งการครอบ เราต้องมีใยโพลีอัด เพื่อไม่ให้ต้นไม้บอบช้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเอาใยโพลีมาให้ดูนะ นี่จะเป็นใยโพลีนะคะ ใยโพลีที่ใช้ยัดหมอนยัดตุ๊กตานะคะ แบบนี้เลย มันจะช่วยให้ต้นไม้ที่มีลำต้นอ่อนๆแบบนี้ ไม่หักนะคะ เวลามันกระแทก เวลาเราส่งของเราแพ็คดินยังไง มันก็ต้องมี กระแทกซ้ายกระแทกขวาบ้างนะคะ ซึ่งต้นไม้อาจจะหักได้ เราไอ้ตัวนี้จะช่วยรับน้ำหนักมันนะคะ นี่นะคะ เป็นการอัดใยโพลีเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นเหลือใบออกมาแบบนี้ มันก็จะไม่กระแทกนะ เวลากระแทกกล่องไปซ้ายไปขวาใบก็จะไม่หักนะคะ เป็นการ save ใบนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะใส่แล้วก็ปล่อยให้ใบมันโผล่ขึ้นมานะคะ มันจะไม่ทับใบมันลงไปนะ เวลาเราแพ็คนี่ก็แน่นหนามากค่ะ กันกระแทกก้น พวกกล่องขนาดเล็กนี้จะสามารถเข้าไปในกล่องกระดาษได้นะคะ ก็ต้องเลือกให้พอดีไซส์นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะทำเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นสหัสเดชะนะคะ สองต้นนี้เป็นสหัสเดชะนะคะ ชิ้นผ่าที่ผ่าเองนะคะ งอกแล้ว พร้อมส่งทางไกลได้แล้วนะคะ รากเดินเต็มกระถางแล้วค่ะ ถ้าลูกค้าได้รับอันดับแรกก็คือแกะ พลาสติกพวกนี้ออกแล้วก็แกะทิชชู่ออกนะคะ วางไว้บนถาดรองน้ำที่มีระดับน้ำประมาณ ครึ่งกระถางนะคะ หรือว่าหนึ่งส่วนสามกระถางก็ได้นะคะ แล้วก็วางไว้ในที่ร่มห้ามโดนแดดนะ แต่ให้มีแสงนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นการส่ง แพ็คส่งแบบง่ายๆนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่